เอาล่ะวิดีโอนี้จะมาต่อกันที่การสร้างรายได้เสริมง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุน วิดีโอที่ผ่านมาผมได้แนะนำวิธีการทำแบบสำรวจผ่านทางเว็บไซต์นะครับ แต่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้สมาร์ทโฟนมากกว่า ดังนั้นจะใช้ผ่านแอปพลิเคชันจะสะดวกกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูนะครับว่าเราจะทำการดาวน์โหลดแอปได้ยังไง ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ หรือว่า Google Store นะครับ Google Play นะครับ ให้พิมพ์คำว่ายิ้มรีเสิร์ชนะครับ พอเจอคำว่ายิ้มรีเสิร์ชตัวนี้ให้ทำการดาวน์โหลดนะครับสำหรับที่ผมแนะนำนี้ก็คือได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้เข้าไปเปิดนะครับ ให้ใส่อีเมลตัวนี้นะครับ ให้ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่าน พอใส่ชื่อใส่อีเมลเสร็จนะครับ จะพาเราเข้ามาในระบบ เข้ามาสู่ระบบแบบนี้นะครับ หน้าจอจะขึ้นมาแบบนี้ ให้คลิกตรงสามขีดด้านซ้ายมือข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้คลิกปุ๊บ จะเห็นว่าตรงข้างบนนี้จะมี username แล้วก็มีคะแนนที่สะสมไว้นะครับ ของผมคือ หนึ่งพันหกร้อยแปด คะแนนนะครับ จะมีเมนูต่างๆ คือหน้าแรก ข้อมูลการสมัครสมาชิกนะครับ ทำแบบสำรวจแล้วก็แลกคะแนนรับของรางวัลนะครับ เชิญเพื่อนตัวนี้ก็คือตามเมนูนี้ วันนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับการการทำแบบสำรวจผ่านแอปนะครับ ส่วนการแลกของรางวัลนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิดีโอตอนต่อไปนะครับ เราไปดูการทำแบบสำรวจเลย อันนี้จะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีสี่อย่างนี้ก็คือมีแบบสำรวจทั่วไป แบบสำรวจเฉพาะกลุ่ม แบบสำรวจเร่งด่วน แล้วก็อันนี้ไฮโซเวนะครับ อันนี้ถ้ามีตัวเลขแบบนี้ขึ้นมาให้เราคลิกเข้าไปทำการสำรวจนะครับ ตัวที่เป็นแบบสำรวจเร่งด่วนนี้เราทำแล้วจะได้หนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งแบบสำรวจ อันนี้เห็นไหมครับ ตัวที่เป็นสีเข้มๆตัวนี้ก็คือยังไม่ได้ทำแบบสำรวจ ให้เข้าไปนี่นะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนมาขอยืมเงินของคุณ คุณจะให้ยืมหรือไม่ กอไก่ ให้ยืมเท่ากับจำนวนที่เพื่อนร้องขอ ให้ยืมครั้งหนึ่งเพื่อที่เพื่อนร้องขอ ให้ยืมเท่าที่เราให้ได้โดยไม่ลำบาก ไม่ให้ยืมเดี๋ยวเสียเพื่อน ไม่ให้ยืมแล้วเลิกคบเพื่อนคนนี้ ไม่ให้ยืมแต่ช่วยเหลือเรื่องอื่นแทน อันนี้อยู่ที่เราจะตอบนะครับ ตอบอะไรก็ได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับอันนี้นะครับ แค่นี้นะครับ แบบสำรวจเร่งด่วนคือติ๊กเดียวได้แล้วนะครับ อันนี้คือหนึ่งแต้ม อันนี้ถ้าเป็นแบบสำรวจทั่วไปพวกนี้จะมีรางวัลให้นะครับ เห็นไหมครับ สิบ คะแนน สิบ คะแนน สิบเจ็ด คะแนน อันนี้ก็คือผมได้ทำไปแล้ว หรือบางตัวก็หมดอายุไปแล้วนะครับ มีคนทำไปแล้ว อันนี้ทำไม่ยากนะครับ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ อันนี้ได้ทำหมดแล้ว คือแต่ละวันก็คือถ้ามีแบบสำรวจ เราก็เข้ามาทำแบบสำรวจแค่นี้นะครับ สะสมคะแนนแล้ว ก็เข้าไปแลกของรางวัลตัวนี้นะครับ เราสามารถแลกของรางวัลตัวนี้ เดี๋ยววิดีโอตอนต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำการแลกของรางวัล ซึ่งอันนี้เราต้องใส่ในส่วนของรหัสผ่านแล้วก็วันเดือนปีเกิดที่เราได้กรอกไว้นะครับ อันนี้จะเติมเงินมือถือ PayPal พวกนี้แลกได้หมดครับ มีหลายอย่างให้แลก โอเคนะครับ วิดีโอนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ